ครับวันนี้นะครับโค้ชกานต์นะครับได้มาหาพวกเราหมอปุญหมอฮิมที่นี่นะครับที่นครปฐมนะครับเดี๋ยวคุณหมอสอบถาม
ค่ะ ค่ะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
เล็กๆน้อยๆ
ครั้งที่5แล้วค่ะอาจารย์
ครั้งที่ 5เนาะก็โค้ชกานต์นะคะคือโค้ชนะคะของผลิตภัณฑ์บูมนะคะซึ่งเป็นทีมนะทีมโค้ชที่สอนออนไลน์ด้วยนะคะก็ส่งต่ออาชีพนะคะให้กับหลายๆคนเลยนะคะแล้วก็มีความเติบโตมากด้วยนะคะวันนี้ก็ได้กลับมาหานะคะครูบาอาจารย์อีกครั้งหนึ่งได้มาเสริมมาเพิ่มมาเติมแล้วก็นำทัพนะคะแม่ทีมทุกๆท่านนะคะมาเสริมพลังด้วยกันแล้ววันนี้ก็อยากให้เป็นสะพานบุญรีวิวให้หมอปุญอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันจนถึงวันนี้ค่ะการประสบความสำเร็จการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ครั้งแรกเนาะก็มี เพื่อนแนะนำ
ค่ะ
แล้วก็ไปครั้งแรกเนี่ย เข้ามาทำ ธุรกิจเกี่ยวกับขายออนไลน์กับแบรนด์บูมเป็นครั้งแรกเลย
อืม
พอ เพื่อนแนะนำก็ได้มาหาอาจารย์หลังจากหาอาจารย์ครั้งที่หนึ่ง เหมือนการเดินทางของเรานะคะอาจารย์ก็จะขึ้นไปแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วเราก็ วิเคราะห์ตัวเองว่าเอ้ย คือขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วจากนั้นก็เลยกลับมาหาอาจารย์
ค่ะครั้งที่สอง
ครั้งที่สองขึ้นอีกค่ะครั้งที่สามขึ้นอีกขึ้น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 
ค่ะ ขึ้นอีก
ค่ะ
ไปเรื่อยๆจนตอนนี้ก็ติด
ค่ะ
top 7ของบริษัทลีดไอคอนกรุ๊ป
ค่ะกำลังจะ top สองแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่ะฝากถึงคนที่กำลังลังเลที่กำลังชมคลิปนี้ครับที่เขากำลังรับชม
ค่ะ
ฝากผู้ที่กำลังลังเลเนาะว่าเอ๊ะมันได้จริงหรือเปล่า ถ้าเรายังลังเลอยู่เราจะไม่รู้นะคะมาค่ะนะมา
ค่ะ
เหมือนวันนั้นนะถ้าการลังเลกันก็จะไม่มีวันนี้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ก็แล้วก็ อย่างเช่นธุรกิจทุกอย่างอะถ้าเราเป็นธุรกิจที่ให้อะ
อืม
อาจารย์เนี่ยจะเสริมให้เราเติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปเลย
ค่ะใช่
เราเป็นผู้ให้ธุรกิจเป็นผู้ให้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็จะเสริมดวงให้เราสูงๆขึ้นไปร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ค่ะ
ขอมือหน่อยครับขอ
ใช่
ค่ะ
มือหน่อยโอเคครับ
นะ ก็ ครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องควรจะมีครั้งสองและควรมีครั้งสามเพราะทุกอย่างเขาจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆตาม
ใช่ค่ะ
step นะคะ 1ไป2ไป3ไป 4ไปนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ด้วยการเปลี่ยนแปลงของตัวเรานะคะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำนะคะแล้วทุกอย่างชีวิตมันก็จะเปลี่ยนแล้วก็บวกกับการลงมือทำมันก็ยิ่งทำให้ประสบความสำเร็จนะคะอันดับแรกอีกอันดับหนึ่งก็เลยเรื่องของการเชื่อมั่นศรัทธาตัวเองก่อนทุกๆคนยิ่งเรามีความศรัทธาในตัวเองเราไปทำอะไรหยิบจับอะไรคิดหวังอะไรมันจะยิ่งประสบความสำเร็จนะคะเรียกว่าคิดดีทำดีและลงมือทำด้วยตัวเองนะคะสำเร็จทุกอย่างค่ะเฮง
ค่ะ สาม
คร
เฮงปังัปังค่ะปัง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 ค่ะ
บ